หนึ่ง สองสาม
นานาไปเร็วๆเลยได้ค่ะ แบบผ่านโกตันไปเลย ถ้าเกิดเร็วอ่ะ นี่เราแข่งกันอยู่นี่ อ่า มาค่ะ ที่หนึ่งค่ะ ไปค่ะ กลับค่ะ เอา
มาที่สอง เอามามาหนูมาแล้วหนูไปก่อนเลยมามาแพ้อยู่ ไปมามาไป หมาแซงอ่ะ
มามาลังท้ายค่ะ ยกแขนสิคะ อย่าเล่นขา โยกตัว Who is winner? Yours. เย่ก่อนเย่ โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้ Nani Nana จะมารีวิวเล่น นะคะ เจ็ตบอร์ด อันนี้จะเป็นบอร์ดยาวบอร์ดสั้นบอร์ด กิ้งกือ กิ้งกือ
กิ้งกือเหรอลูก
เออ กิ้งกือ
นี่ไม่เอาไม้มาดิ
หนูจ้า
นี่นี่คือ
ระวังระวังหนูระวังค่ะ
นี่คือบอร์ด smooth star
Smooth Star
smooth star นะคะ อันนี้คือบอร์ด penny แล้วอันนี้คือบอร์ด อันนี้คือ smooth star นี่ penny เหมือนกันเวอร์แล้วอันนี้คือบอร์ด
carver ป่ะ
นี่คือ smooth ยาว ยาว อันนี้คือ
แลน
แหวน
ค่ะ
แล้วหนูจะเล่นอันนี้ให้ดู
อ่ะหนูจะเล่นอันนี้ให้ดู โอเค
หนูจะเล่น penny ให้บอร์ดเล็ก และนานีไม่ได้เล่น
penny บอร์ดเล็ก
penny บอร์ดใหญ่
โอเค
แบบนี้นะคะ
ว้าว ว้าว
อันนู้นคือบอร์ด penny หนูก็มีบอร์ด penny บอร์ดหนึ่งก็เป็น penny
penny เล่นง่ายไหมคะ
เล่นง่ายมากเลยแต่มันแค่ทรงตัวแบบยากนิดนึง
หรอ แล้วแลแอนที่หนูเล่นน่ะ เล่นง่ายไหม
คือมัน มันมันยก แบบว่า มันยก มันจะยก แบบเบาแต่ว่ามันอะแค่ แค่ ขยับไม่ได้ค่ะว่ามันไม่ขายเยอะไง
อ๋อ
ไม่เหมือนอยาก
มันไม่นิ่มมากใช่ไหมคะ
อันนี้คือ อันนี้คือ
penny เหรอ
จะเล่นตอนหนูให้ดูนะคะมันคือบอร์ดนั่นอันนี้คือ
ให้ดูนะคะ ใช่ ของหนู Smooth Star ไซส์เท่าไหร่คะ ยี่สิบหกเนาะ
ยี่สิบหก อันนี้ก็ สมุด ตาม อามี่
ไหนวันนี้แล้วนานี้นานี้จะ
อ่า นานี้มา
present อะไรคะ
มา
วันนี้ ก็คืออันนี้ก็ smooth star ของผู้ใหญ่
อ๋อ Smooth Star ผู้ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ Smooth Star ไซส์ ไซส์อะไรไม่รู้มาไม่รู้ สามสิบสี่อ่ะสามสิบสี่นิ้ว
หนูจะเล่นแบบ บอร์ดแผ่นนี้เหมือนกันนะคะ
โอเค นานานาจะเล่น penny
ไม่อยากไป
penny มีรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรคะลองอะไร
ลอง อันนี้คือชื่อ
longboard
longboard แต่มันคือ penny เหมือนกับบอร์ดที่นานีเขาเล่นไปนะ
โอเค
เฮ้ยมันไหลไปแล้ว
อ่าไหน
หนูเล่นได้เหรออันนี้เรา เห็นไหม มันไหลเร็ว
โหนานาเล่น longboard ได้ด้วยเหรอ
มันไหลเร็วมากเลยอ่ะ
ว้าว ว้าว อันนี้ก็เล่น penny เหรอ
ใส่บอร์ด นี่นะคะคือบอร์ด
แล้วไหน carver carver เล่นเล่นได้ไหม
carver เหรออันนี้คือบอร์ด carver นะคะ ถูกค่ะ carver อยู่ไหน อันนี้คือบอร์ด carver
ใช่ที่นานาจับอยู่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งในนี้
แล้วอันนี้ก็และอันนี้ก็เป็นบอร์ด มือ smooth star smooth star มันมีสองอันเพราะว่าอันอันเจ็ดจีนเป็นคนซื้อมานะคะ
<laughs> อันนี้ไซส์สามสิบสี่นิ้วนะ
ใช่มันคือของผู้ใหญ่
อ่าฮะ
แต่มันก็เป็นเหมือนหนู
นานาคะแล้วนานาคิดว่าอันไหนเล่นง่ายสุดคะ
อัน นี้
อันไหนเล่นง่ายสุดคะ
อันนี้คือแบบ cover นะคะจะเล่นได้ดู
อ่าไหนเล่นให้ดู อ๋อ ได้หมดเลย
นานี่นานาลองสอนได้ไหมคะว่าเล่นมันเริ่มเล่นยังไงอะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้เล่นแบบนี้
จริงๆไม่ได้เล่นแบบนี้แล้วเล่นยังไงคะ
เราก็ไม่ได้ถ่ายแบบนี้ เราก็ขึ้นแบบนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่
เราต้องเล่นแบบ ไม่ใช่อันนี้ แบบนี้ อันนี้คือลองบอร์ดแล้วก็ขยับ อันนี้คือยาวนะคะ
ขยับเออขยับ
อันนี้ชื่อว่ายาวเวลาเราจะเป็นแบบเรา ถ้าเราอันนี้ชื่อว่ายาว
อ่าบิดไปบิดมาไหนไหนยาวเดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ชื่อว่ายาว
อ่าไหน
อันนี้ก็ชื่อ
ไหนลองเล่นยาวเล่นง่ายไหมคะ
แต่หัวมันแตกแล้ว
หรอ อ่าไหนไหนหนูลองซิ
ว่าไป
ได้ได้ได้
สวัสดี
อ่าไหน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น เล่นสมุด
อ่า smooth star ไหนนะนี้สอนสอนเล่นหน่อยสิฮะ
เราไม่ใช่ถ่ายแบบนี้นะคะเราต้องถ่ายแบบ
ถ่ายยังไงอ่าไหน
เราถ่ายแบบนี้แต่ว่า
อ่านันนี้นะมาสอนนะนะสอนหน่อย
เราไม่ใช่ถ่ายแบบนี้นะคะ เราไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
แบบนี้เรา
เท้าหน้าหนูอยู่ตรง หมุดข้างหน้าใช่ไหม
ต้องอยู่ตรงน็อตตรงนี้
หมุดหมุดที่สองน็อตที่สองอ่ะโอเค
น็อต
น็อตที่สอง
เราต้องแบบนี้นะคะ
แล้วบิดตัวด้วยบิดไม่ได้ใช้เท้าเออ
นานี้เราจะทำให้ดู
อ่ะจะทำให้ดูอ่ะ
คนเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ
อ่ะไหนนานะสอนสอนหน่อย
จะฝึก balance หรืออะไรที่ จับใช่ไหมคะแต่บางคนเพิ่งฝึกเล่นทำแบบนี้ก็ได้
ทำแบบนี้ก็ได้ เท้าอยู่ไหน เท้าหน้าอยู่ไหน อ่าโอเค
คนที่ฝึกเล่นเล่นแบบนี้ก็ได้แต่คนเพิ่งฝึกเล่นอาจจะเล่นแบบนี้ดูนะ
อ่ะดู
นานี้ฝันสิ ให้มันนิ่งๆเลยลงนานี้
อ่ะไหนบิดตัวด้วยใช่ไหม ใช้ไหล่ ใช้เอว เออ
แต่เราต้องทำแบบนี้
โอเค แบบนี้อ๋อ ตอนเริ่มทำแบบนี้ อ่ะแล้วไงคะ นิคิน
รองเท้าของเจนี้อ่ะ
โอ้โห หนูขึ้นเนินด้วย ขึ้นเนินด้วย ขึ้นเนินยากเนาะ โอ้ ไหนนะนะไปข้างหน้าแล้วลองเลี้ยวให้ดูหน่อยสิคะ เลี้ยวยังไงอะลูกไหนสอนหน่อยสิคะ
นี่นะ
ไหนสอนเลี้ยวหน่อยสิคะ
เจเวแบบนี้นะคะต้องกดทางนี้เยอะๆเลยแต่ถ้าเด็กๆจะเล่นอ่ะให้พ่อแม่ปรับให้มันอ่อนๆอ่อนๆนะคะจะได้เลี้ยว
อ๋อกดเยอะๆเลย
ง่ายขึ้น
ง่ายๆใช่ไหม
ใช่
อ่าไหน
ให้พ่อ
ไหนอ่ะมานานี้เลี้ยวให้ดูหน่อยโชว์
ก็คือ จริงๆแล้วเราเราห้ามเล่นแบบนี้ถ้าแบบนี้มันจะขยับไม่ได้
แบบนี้ขยับไม่ได้ มันเป็นย้อนใช่ไหม
ถ้าแบบ แล้วก็
มันคือไซส์อะไรนะ
ใหญ่ แล้วก็เล็กมันคือไซส์อะไร
อ่ะหนูเหรอยี่สิบหกนิ้วค่ะ
ถ้าคือตัวเล็กถ้าหนูห้าขวบก็เป็นยี่สิบ ใช้ได้เป็นยี่สิบสี่ขวบก็ได้
ยี่สิบหกนิ้ว
ยี่สิบหกเองนะสี่ขวบก็ใช้ได้
ค่ะ โอเค
สามขวบก็
อ่ะไหนนานี้สอนเลี้ยวหน่อย ลองเลี้ยวให้ดูหน่อย
ถ้าเราเลี้ยวแบบแล้วก็เลี้ยวตรง
อ่ะอย่าชนกัน อย่าชนกัน <laughs> ไม่ทันเห็นอันนี้เลี้ยวข้างหลัง
เออเราจะเลี้ยวแบบให้พ่อเราเลี้ยวแบบนี้อ่ะมัน
ให้พ่อแม่ปรับให้มันอ่อนๆก็ได้นะให้พ่อปรับ
ต้นอ่ะมัน มันจะแรงเยอะกว่า นิ้ววันนี้ใช่ไหมจะได้พ่อหรือแม่ปรับก็ได้นะคะให้
ให้พ่อปรับ
อ๋อ
มัน ง่ายขึ้นแบบนี้
โซ่น่ะก็คือโซ่น่ะ
แต่หนูไม่แต่หนูอ่ะไม่พ่อปรับให้เด็กดินปรับให้
โอเค ไหนหนูลองเลี้ยวให้ดูหน่อย
แบบนี้โซ่น่ะมันจะหนักกว่านิ้วไงก็เลยโซ่หนักมันจะแต่เป็นจริงๆแล้วบางครั้งป๊าป๊าหนูก็ปรับให้นะ
อ๋อ หนูเลี้ยวกันเก่งจัง ว้าว
บางครั้งเด็กก็ปรับ
ว้าว ไม่เลี้ยวกันเก่งจัง
เมื่อกี้นี้นั่นนี่เห็นมดแดงด้วยนะ
มามาไม่มีบอร์ดมาจะตามหนูทันไหมเนี่ย โอเค
รู้ไหมว่ามันมีค่ะเมื่อเช้าเนี้ยหนูว่าเห็นนกตายอยู่ตรงนี้เลย
เหรอ
เป็นนกที่ไปกินน้ำผึ้ง
ตรงนี้มันขึ้นมายากมากเลยมันเป็นเนินนี่คะ
แต่มามิเวลาทีไรมามิขึ้นมาบางครั้งมามิไม่ใส่
อ่า อ๋อ ลองเหวี่ยงอย่างนี้ใช่ไหมใช้เอวใช้เอวนะนะใช้เอว
มามี่อ่ะขึ้นมามามี่ก็ไฉบางครั้งมามี่ไฉหรือมามี่ไม่ไฉก็ได้
อ๋ออ๋ออ่ะหนูบิดตัวด้วยใช้เอวนะนี่ใช้เอวด้วย
ขอเล่นนะแค่นี้หน่อยนะ
ขอเล่น penny หน่อย เอาใช้เอวอันนี้นะนะใช้เอวอ่ะปะ
คนเล่นไปหมดแล้วแพ้คนเตยก็แพ้คนเตยเหมือนกัน
แล้วหนูว่าไหนง่ายสุดคะ
ไม่บอด penny ตายหายบอด
บอร์ดยี่ห้อไหน ยี่ห้อไหนหนูว่าง่ายสุดคะ
penny กับชามู
อ๋อ Penny กับ Smooth Star ง่ายสำหรับเด็กใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ตอนนี้เห็นที่เด็กสี่ขวบห้าขวบ
ทำไมถึง ทำไมถึงง่ายสำหรับเด็กคะ มันนิ่มเหรอ
ที่จำที่สนามเบาด้วยค่ะ
เบาด้วยปะ มันเบาด้วยไหมคะอ๋อ เบาด้วยค่ะ
ที่ สนามหลวงอ่ะตอนนี้เห็นเห็นเด็กเล่นเล่น เล่น penny เยอะ
อ๋อ เล่น penny เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ penny จะง่ายสำหรับเด็กมากเลย
โอเคค่ะ
เป็น เก็บบอร์ดแต่อันนี้เป็น
โอ้เล่นอย่างนี้เลยใช่ไหมนานี้
ไม่ใช่เขาเล่นเล่นยืนกันเขาไม่เล่น
อันนี้ระวังมันไหลนะ มันไหลลงนะ
นี่เขาเล่นยืนกันเขาไม่เล่นนั่งเขาไม่เล่นนอนเล่นนั่งอันนี้เขาเล่นยืนกันเนี่ยเขาหนูเขาเล่นยืนกันทำไมนี้ไม่นั่ง แต่เด็กเล็กก็นั่งได้ก็เล่น Smooth Star ได้นะคะเด็กสี่ขวบก็เล่น
อ๋อ
Smooth Star ได้
อ๋อ สรุปหนูชอบอะไรสุดนะนะชอบอะไรสุด
Smooth Star
อ๋อ Smooth Star สุดเนาะ เพราะว่าไซส์มันพอดีหนูมั้งยี่สิบหกนิ้วเอง
ใช่
แล้ว Penny อะคะ
แค่นี้ก็เล่นง่ายเด็กสี่ขวบห้าขวบหกขวบก็เล่นได้
อ๋อ โอเคค่ะ
สามขวบก็เล่นได้แต่สามขวบ
ไหนซิ่งให้ดูรอบนึงก่อนปะไปเอาบอร์ด
เรียก
เล่นจับผีเสื้อเลยเหรอ ใช่เหรอนานี้เขาเล่นอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ตังดี
ต้องยืน
เมื่อ
เมื่อยแล้ว
คนอื่นเขาได้รู้หลายๆยี่ห้อ surfskate แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเย่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืม อย่าลืมตามช่องใหม่ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยน่าไปเล่นกีตาร์กัน ไปเล่นสเก็ตบอร์ด